วันนี้เราก็มาเอาหมามากี่ตัว
เอามาสองตัวครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อมะขามกับมะพร้าว
ตัวใหญ่ชื่อมะพร้าว ตัวเล็กชื่อมะขาม แต่เราชอบมะขามมาก เพราะว่ามันลายเหมือนเม็ดมะขามเลย มะพร้าวก็ตัวตุ้ยนุ้ยมาก ตัวนั้นชื่อมะขามนะคะเนี่ย นี่มะขามนะคะ สายพันธุ์ไหนเราไม่รู้นะคะ เป็นลูกของชาวบ้านเขาให้มาอีกทีนะคะ เราเห็นเขาว่ามันออกลูกเยอะมาก เราก็เลยต้อง
เออ
เอาออกมาบ้างอะไรอย่างนี้ สองตัว อันนั้นชื่อมะพร้าว ซึ่งมะพร้าวจะตัวใหญ่หน่อย
นี่มะพร้าว
มะพร้าวตัวใหญ่หน่อย
มะพร้าวนะครับ หมาน้องเต๋อน้องเต๋อพูดหน่อยสิลูก
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
นี่นะครับ พูดเลยลูก
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อมะพร้าวครับอย่างเงี้ยครับ
นี่น่ารักเลยนะครับ
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าครับดูหน้า เนี่ยครับ แล้วตัวนี้ชื่ออะไรนะ
มะขาม
ชื่อมะขามครับ
ทีแรกจะชื่อหยางหยางนะคะหยางหยางกับปังปังนะคะ ตอนนี้เต๋อบอกว่าเอาชื่อมะพร้าวกับมะขามดีกว่านะ
กำลังดื้อนะครับ นี่หมาน้อยตัวใหม่ของน้องเต๋อนะครับ ตื่นนอนแล้วครับ นี่ เอามาจากพิจิตรนะครับ
มะพร้าว